ครับ มื้อนี้เราสิพามา ความทรงจำคาเฟ่ จะเป็นที่พักติดริมแม่น้ำโขงครับ มีจุดชมวิว แล้วมีกาแฟ มีร้านอาหารที่พักรีสอร์ทสวยงามครับ จะเป็นแบบติดแม่น้ำโขงตัวนู้นเป็นฝั่งลาว ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวครับ สวยมาก มีวัดวาอาราม สวยๆ นี่ครับทางลง แม่น้ำโขง มีวิวชมวิวอากาศดีมาก นี่ก็พาผู้บ่าวฟังลำพาลูกเต้ามา
ตาเกิดหนาวมันสีดำด้วยเหรอคุณกัน
เขาเจ้าจากถ่ายสรูปจะให้เขาเจ้านั่งได้ไหม เดี๋ยวเขาเจ้าถ้าเขาเจ้าจากถ่ายพูดถึงนะ
ลูกจัก2 นาทีมาจ้ะ
เออถ้าเขาเจ้าจากถ่ายรูปนั้น
บ่เว้นดอกน้อยอย่างเดียว
นะรูปมาก่อน
บ่ได้เด้มันยังจะจองแสน
บัวถ้าเขาเจ้าเนี่ยมันอยู่
เนี่ยเขาจะ
บัวมันเป็นหม่องชมวิวเข้าใจบ่
เด็กน้อยชมวิวอยู่เนาะ
เด้นะมองมันก็เฮ็ดแม่
บ่เขามานั่งเขามานั่งไปนั่งหุ่นฮะ
มันก็เฮ็ดแม่เฮ็ดอันนี้คือบ่เฮ็ดได้หลาย
โอ้ยอย่านั่งไรเอาไปตั้ง
บ่
จูบจูบนี่
เฟรมป้าหนาวลุกมาก่อน
หนาวมานี่เนาะมานี่ก่อนมานี่ก่อน
จุดชมวิวไงเขาต้องนี่ครับเขามานั่งผิดวะ
ไปนั่งกันที่
นั่งสบายกว่าหมองนี่นะหมองนั่งสบายกว่า
ไม่เจ้านี้
ย่อที่ไหน
เออนั่งก็สบาย
เพราะว่าจะย่อใหม่แล้วนะ
เฟรมพาหนาวกันถ้าเขาเจ้าอยากถ่ายรูป
ไปกันเด้อ
จะเข้านึง
ไปกันเด้อไปกันเด้ออันนี้ผู้เดียวไปกันเด้อ
เร็วเออมันนั่งสบายสบาย
มีประตู
เขาเจ้าเนี่ยมันเขาเจ้าบอกกล้าบอกเขาดอก
มีประตูมีประตู
ตูเดมอนหนาว
ร้านนี้ได้ร้านน้อยๆ
นี่ครับสิมีกาแฟเออนั่งสบายหมดนี่
นี่ร้านน้อยๆแก้วจักบาท
ไปถามเจ้าเกียวจักบาทเนี่ย
อย่าไปหู้เลย นี่ครับบรรยากาศครับ สวยงาม ผมมีประตู ประตูไปไหนก็ได้ <coughs> เดี๋ยวเขาจะไปย้อนซ้าย <laughs> มันเป็นแบบสลูอันเดียวนะจะชมวิว
ไม่ใช่แต่สองคน
ลงไปเล่นน้ำไหมหนาว โอ้โห
สงสัยยังขนาดนี้
สงสัยขนาด เอาเพชรอยู่หน้าปะ เอาทำอยู่หน้าไหม เอาไหม เอาแบบนี้เลยไหม แล้วก็กระโดดน้ำเลยไหมเนาะตามเลยเนาะ
ต่ำเลยไม่เอาเบอร์ตุ้มเลย
โอเค เออโอเครู้เรื่อง
ไปเล่นหมาปะ แล้วไปเล่นหมา
นี่ครับทั้งหมดจะเป็น หน้าผาสวยมากเลย หน้าผาแบบว่า นี่เป็นสันที่มันขึ้นมา บรรยากาศดีมาก ก่อนถึง ผาแต้มนิดเดียว4 กิโล สามารถมาพาพักตรงนี้แล้วก็ไปนู่น ได้ ครับน้ำก็เป็นเหมือนแก่ง จะเป็นโขดหินข้างบน จะมีฝั่งลาวข้ามมา ฝั่งไทยเนี่ยครับจะมีเรือมา2 ลำ ระวังตะปู นี่การตัวน้อย ระวังเหยียบเหล็ก ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มากใช่ไหม
ใหญ่มาก
มันคืออะไรมันคือแม่น้ำโขง
น้ำฝนใหญ่
นู่นจะเป็น
อันนี้น้ำอะเด
อันนู้นจะเป็นเนี่ยหน้าผาเห็นไหมมีหน้าผาใหญ่ด้วยหน้าผายาวนู่นนู่นยาวเลย อันนั้นมันคือฝั่งเพื่อนบ้านประเทศ ลาว
เอ็ด รอบกัน
เออเนี่ย นี่มีน้ำแก่งด้วยใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เจ๊ ดู
มี
ไงรอบประกาศ
แต่ลงไม่ได้น้ำไหลแรงมาก น้ำนี่ไหลแรงมากเลย
แล้ว
นี่จะมีไส้เดือนด้วยมีไส้เดือนธรรมชาติ เออหุยเดี๋ยวมันกัดนะ ว่ามันกัดนะ นี่ว่าเขาบอกไส้เดือนโค้งอยู่วะ
เดินส่ง
<laughs> ที่เขามาขายใส่เบ็ด ธรรมชาติ มันเป็นมาซ้ายๆกับฝั่งโค้งฝั่งลาวครับฝั่ง หน้าผามันจะมีบาดก็ตัวนั้นระวังมันจมดิมันดูดเด้อมันดูดเด้อ
มันหนา บ่ลงบ่ลงนะ
ขึ้นมา เนี่ยครับ มีวัด
ลูกสอง
อยู่นะโอ้ เป็นโค้งน้ำเนาะ เป็นโค้งมาเลย มันขึ้นมาถ่วม
ไม่ได้ขึ้นหอดอยู่บ่เขาเจ้าเข้ามาติดหมอไฟนี่
บ่นา
เฮ้ยมีเสียง
นี้เขาจะ นี่ไปดูน้ำเนี่ย
เธอเล่นน้ำมี
เพราะว่านาเขาน่าจะถอดออกนะเฟรม
แล้ว
เนี่ยถอดออก
แล้ว ตอนนั้นอามีด้วย
เออ
ทิ้งบางน้ำไว้นี่แหละจะ
ตรงนี้เขาทำแพเนี่ย ทำแพ ขึ้นมา เอ้า เฟรมทำไมวางไว้เงี้ย เอาละ โอ้โหถ่ายตอนวิ่งลงไปอ๋อ แล้วก็ว่าวิ่ง
อุ้ยบ่เห็น
เอาไหมเอาถ่ายให้ปะ
ว่านึกว่ามันตอนว่างมันเห็นพอเที่ยงมันอาจจะเงื่อนขึ้น
เอาไม่เห็นซ้ำ
เอามายังห้าง ห้างนกตอกเอามายังพ่อตอกเอามา แม่นสิมานำ แม่นสิมาเขานำ
บรรยากาศที่พัก สวยงาม
แต้วอยู่บ่เบิ่งติ
สวยงามครับ ร้านอาหารชมวิว ถ่ายรูป ที่นั่งจิบกาแฟ
คือไปซื้อใหม่
อย่าลืมครับ งานบานิลาครับ30นี้ครับ มี เช้ามีรถแห่แล้วก็มี เช้ามีรถแห่ครับนี่เสียงงามครับ เสื้อกฐินก็ได้แล้ว เช้ามีรถแห่แล้วก็มีเย็นก็มี อีหลาครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงาน วงใหญ่ เจอกันที่บ้านน้องคู่นะครับเลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับไปให้กำลังใจอีหลาหลายๆ เนาะ บ้านหนองคูศรีสะเกษครับผมเจอกัน เร็วๆนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับผม สวัสดีครับอยู่ดีมีแห่งทุกคนครับ